สิจะรู้อยู่ป่ะ
เออสูงว่ะ ฟังหูนี่จะรู้หูนี่
ลองดิ
มัน อะไร
หนทางยังมีแม้ว่าวันนี้
นี้ มันจึงโหดร้าย
ไร
ก็ถึงนะ แม้ว่าวันนี้มันช่างโหดร้าย
ไร
อุ้ย
เสียงไหม
ขึ้นเฮดเลยเอาขึ้นเฮดได้
ไร
เลย
มีทีเดียวป่ะมันมันมันเตี้ยระยะโน้ตเตี้ย
วันนี้ แม้ว่าวันนี้มันจึงโหดร้าย
มันจึงมันจึงโหด
ไร
ร้า
ต้อง
ย
ต้องโปรเจกต์ดีๆอ่ะ
ขึ้นหัวเลย
ไร
ร้าย
อันนี้จะใช้คอดิขึ้นหัวเลย
ร้าย
ขึ้นมาเลย
ร้าย ร้าย
นี่เหรอเจ็บปะ
ร้าย ร้าย ร้าย
ทำไงวะ
ไม่ได้
ให้สโตะหยิบน้ำให้หน่อย
เอาให้มันขึ้นไปข้างบนอ่ะท้ายให้มันขึ้นมาตรงหลังหัว
ลองตรงนี้เหรอ
เนี่ย
ตรงนี้เป็นพังผืดอ่ะ
ไม่ได้อาจจะลดคีย์แหละ
ไม่ต้องลด
หนึ่งรถ
เหรอ
ไม่ต้องลด
ดับนี้
เหรอ
ดับท้ายแล้ว
โอ้
ถึงอยู่แล้ว
โหระดับไทยไม่ถึงนะ
ให้น้ำน้ำแข็ง thank you
แม้ว่าวันนี
โอ้ยอยากกินโอวัลตินเอ้ยอยากกินโกโก้ฝีมือไทย
้ อ่า Tao Tao จะจบซีซั่นแล้วนะ
อยากกินโกโก้ฝีมือไทย
มันจึงโหดร้าย
ไทยอย่าอย่าอย่าอันนั้นดิเออ
ไปใช้คอ
ร้าย ร้าย
แต่มันเสี่ยงตอนซ้อมไงมันก็ตอนนี้ซ้อมน้อยๆ
คาบจุก คาบจุกไว้
เออข้าจุดนะ
คาบจุก คาบจุก ใช้ได้ผลมากทำมาแล้ว
ทำมาแล้ว
คาบมาแล้ว
ข้ามมาแล้ว ต่อไปไม่คาบจุกแล้ว
ทำไม
คาบกระดูก
คาบกระดูกแคนนะ อืม
แม้ว่าวันนี้
เพลงแต่ละเพลงนี่อารมณ์แบบ ต่างกันสิ้นเชิง เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจเกรงใจความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้นฉันเป็น
ไม่กิน
เธอไม่ต้องเกรงใจ
เพียงชายคน ขึ้นแล้ว
แม้ว่าวัน
ฉันเป็นเพียง
นี
เธอไม่ต้องเกรงใจ
้ มันจึงโหดร้า
เธอไม่ต้องกังวล
ย
เดี๋ยวให้เจมส์กับเฟรมมาสอน
เรือ
หมอกจางๆและควัน
หมอกจางๆ
เพลงอะไรอ่ะต้องเพลงพี่เบิร์ดนี่
ลายลาย ลายกันจนบางทีไม่อาจรู้
ไทยไทยไม่อยู่ไม่มีคนชงโอวัลตินให้กินเลย
จริงเหรอเฮ้ยโอเลยนะ
เอ้ยโกโก้
โอเลี้ยง
ว่า
เดี๋ยวให้
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจมส์สอน
เอาวะ
ท่าเกรงใจพี่หน่อย เจมส์
หมอกจึง
เดี๋ยวสอนท่าอะไรเนี่ย
ทำ
เกรงใจพี่
เยือกเย็น
เกรงใจ
แสง
ว่าสักวัน ต้องได้ดี
เธอไม่ต้องกังวล
เฮ้เฮ้
เธอไม่ต้องเกรงใจ
ไฟ
เธอไม่ต้องกังวลเธอไม่ต้องเกรงใจ
เด็กๆ คนที่เสร็จธุระแล้วไปนอนลูก
ครับ
เหลือแค่คนที่ยังไม่เสร็จธุระเท่านั้นนะ
ครับ
อุตส่าห์เอาของขวัญไปให้แล้วตองฝังเนี่ย
ต้องฟังต้อง
อืมตองฝังเนี่ย นะ อย่าดื้อลูก ไปนอนแล้วก็เตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ อย่าให้ต้องเดินเข้าไป
ครับ
นะ
ครับผม
ครับ
เหลือไว้แค่คนที่ยังไม่เสร็จธุระเท่านั้น
เฝ้าเฝ้า
ไปจ้ะ
ครับ
เฝ้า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  อุ้ยอุ้ย
เธอไม่ต้องกังวล
ช้าไม่รู้อะไร
เธอไม่ต้องเต็งใจ
น่าชมอร่อยอร่อย
ไม่ได้ยินกันจ้ะ
สักวันจะเป็นยามฝันใฝ่
บอกคนของเธอ ให้เข้าใจ ว่าทำไมฉันจึง
ยัง
จงใจมา แค่เพียงไม่นาน คงไม่ว่า
เธอไม่ต้องกังวล
ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆ ที่เธอลืม
ความรัก
ที่เธอลืมกัน
ไว้
ไม่ทันพูดข้างล่าง
เป็นเรื่อง
จืดจาง
นั้น ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยาก
จืดจางกันไป
ห่วงใย
ไม่ทันพบหน้า จึงต้องมา
เป็นเพียง
มาหาเธอ บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน
เลยอีกแล้วอ่ะ
อ่อนวอนขอให้เขา เห็นใจ
ถ้านอนข้างข้างไหนวันนี้ข้าง
กันบ้าง
Tao เหมือนเดิมจ้ะที่เดิมนอนที่เดิมป่ะ
อะไรนะ
นอนที่เดิมป่ะ
นอนที่เดิมที่เดิม
ที่ต้องการเพียงจะลา
ยิ้มจุกยิ้มจุกป่ะ
มองหน้าทำไมมันสูงจังวะ
จุกก๊อก
สองอัน
เป็นไงฮะอ๋อ
ขี้เหร่
อุ้ยหล่อตาย
ขี้เหร่ว่ะ กินได้ไหมเนี่ยขี้เหร่อะ
คุณแม่ครับเดี๋ยวกิน
นี่ณเดชน์ นี่ นี่ณเดชน์ชงให้กินเลยเนี่ย
โกโก้แล้วไปนอนแล้วครับ
หน้าตอนตอมอทั้งส่วน
ข้าชาติดูเหมือนมอดนะตัวมอดอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เหมือนตัวมอดนะจริงๆนะน่ารัก
ใช่ใช่ ถูกพูด ภาษาอีสาน
อ๋อ
กับข้าวจุกก๊อก
คาบจุกตลอดใช่ไหม
ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้งยังลำพังโดยไม่มี
เพลงเพลงยังคิ้วอาหารจริงๆนะ
เออเหมือนกันหมดเลย อร่อยอร่อยอร่อย
ขึ้นไม่เอากงเลยนะ
มันไม่หวานมากมันจะไม่ไม่อ้วน แต่มันไม่มีช้อนเหรอ
ไม่มีซ้อน
อะไรคือช้อนอ๋อซ้อน
ซ้อน
ช้อนพูดอะไรครับชา
ไม่มีเอาเอามอเตอร์ไซค์มา ใจซ้อน
มันช่างโหดร้าย มันไม่ยอมขึ้นหัววะ
ก้มหัว ก้มเลยที่หัว
ร้ายร้าย ร้าย
ขึ้นนะ
ขึ้นแล้ว
โอ้ยอย่างกับคนเมาหันไปดูดิ
หน้าแดงเลย
ร้ายร้ายเอ้ย
พอแล้ว
นี่ช้อนเตรียมไปสัมภาษณ์เหรอ
ร้องหมอกหรือควันยังไงดีอะ
มองถึงทางและความ เอาลองเปิด
อยากจะถามดู
เราเดี๋ยวนี้แล้วกัน
ว่าเธอเป็นหนึ่งหมอกหรือควันเดี๋ยวเหมือนพี่เบิร์ด <laughs> ดึงเมโลดี้ลงซะ
มองฉันงดงามและ
ก็ร้องเสียง Kacha แหละ
เสียง Kacha ก็อย่างเงี้ย
หมอกจึงงดงามและทำให้เยือกเย็น
อืมก็
แสงจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า
แต่ว่าอย่าอย่า เอื้อนมั้ง
ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา
เอาเอื้อนเอื้อน เอื้อนแบบไทย
ยากเกิน
เรา
เข้าในตาเรา
เข้าในตาเรา
ก็คงจะทำให้เสียน้ำตา
ก็ คงก็คงจะทำให้
ก็คงจะทำให้เสียน้ำตา
ให้เสียน้ำ ก็คงจะทำให้เสียน้ำตา
มารีบกินรีบขึ้นมามา
ไหนเฟรมหนึ่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง
ทำไมไม่กินอ่ะ
ไม่กิน เธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ริง
วิ่งอีกหกสิบรอบ ไทยวิ่งมาพรุ่งนี้
ไม่ได้ออกกำลังกายนานละ
จริงดิ
อืม
ไม่มีไม่มีเวลา
ไม่มีที่ไม่มีที่ออกกำลังกาย
มี มีมีเวลาแต่ไม่มีที่
อืม
กลับขอนแก่นทำอะไรบ้างหาแม่
มาแม่ไป
ไปกินนั่นน่ะ
ไปรับไออุ่นเออไปกินนั่นน่ะอืมน้อยหนาหนังอย่างอร่อยอ่ะ ไปกินน้อยหนาหนังวะ
เป็นไง
เอาไม่เกี่ยวกินเหรอที่มันลอกเปลือกออกอย่างเดียวอ่ะ
ปกติ Kacha ไม่เคยไม่เคยไม่ค่อยไม่เคยกินน้อยหนา
ปกติกินอะไรแล้วขม <laughs> บักทองแรง
ตะลิงปิง
กินมะยม
บักทองแรง
ตะลิงปิง
มีมะยมนี่หนักเลยนะ
มะยมกับมะกอก
อืมกับมะขามแปร
มะยม นี่โอ๊ยอะไรอะไม่รู้จัก
มะขามแปรนี่เปรี้ยวมากกัดทั้งเปลือกเลย โอ้
โอ้ยเปรี้ยวปากแล้วกินกับนั่นนะ ไอ้เจ้าไอ้ปลาร้าบองนะ
เออกินได้ไงกินทั้งเปลือก
ไม่กินกับปลาร้าบองนะ
แต่แบบไม่ได้ไม่ล้างด้วยนะ
ไม่
เด็ดจากต้นกินเลย
ล้าง ไม่แต่มันสะอาดมันสะอาดไม่เป็นไร
ปุ๋ยเขาก็มาไปอึแถวนั้น ปุ๋ยปุ๋ยไง
ปล่อยให้ไหล
เหมือนเหมือนคีบอะไรสักอย่าง
ไป
เหมือนคีบอะไรสักอย่าง
เอ้ยไม่ดี สองมันสองแล้วเนี่ย
เปล่าป่ะผมผมจะกินไอโอ้ยโอโกโก้
ให้ลอยลงสู่ทะเล
ดูดิ
ให้หาย ไป
เห็นไอ้นี่เห็นผ้าอยู่มีเลือดด้วยอ่ะ ผ้าก๊อซอ่ะเออผ้าปิดตา
ผ้าติดตา
เอาเห็นเหรอ
เห็นทิ้งอยู่
ถังขยะ
เออทำไม
โดนแทงตามาเมื่อคืน โดนคุณหมอแทงตามา
เจ็บไหม
ไม่เจ็บฉีดยาชา นอนฉีดยาชา
กลัวโดนลูกตา
เขาเอาผ้ามาปิดหน้าไว้แล้วก็เหลือช่องตาไว้ช่องเดียว
ต้องมาคิดได้หรอกพูดเข้าเพลงด้วย อย่างอย่างยากอะตอนนี้พูดยังไงให้มันแบบมันมันเป๊ะ
อ่านเนื้อเพลงเข้าใจอารมณ์เพลงแล้วก็เขียนออกมา
เออว่ะอารมณ์เพลง
นี่
สวัสดีครับท่านผู้ชม
มันจึงโหดร้า
เมื่อวานนี้
ย
ผมกิน ซี พี มา อร่อยมาก
ร้ายเฮ้ยได้แล้ว
มันยังคาใจผม
บ้าเอาครับฟังเพลงครับชายคนนี้ครับเอาเลยนะ
ร้าย
ดนตรีมา
โป๊ะ
ตึกโปก
โอ้ย
โอ้ยตึกโป๊ก เอ้ยไม่จดคอมเมนต์เลย
พูดเข้าเพลงไงดีวะ ต้องตีความหมายเนื้อเพลงก่อนนะ
ปลายทางที่ฉันรอเธอ
หมอกหรือควันอะตีความหมาย
หมอกจางๆหรือควันคล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
อยากจะรู้ว่าเธอเป็นหมอกหรือควัน
โอเค
เธอเป็น
ถ้าหมอกก็สวยไงแต่ควันก็แสบตา
หมอกที่งดงามและทำให้สุด คือมันมันมันควันเหมือนกันอ่ะ
มันควันเหมือนกันอะแต่อันนึงอะ
เออ
เย็นสบายอีกอันนึงอะ
ครับ
เออเออ
ทำให้มีน้ำตา
โทรศัพท์เฟรมไม่เห็นนะ
ในเนื้อเพลงเลย เราจะแปลไปเนี่ย
เดี๋ยวเราไปล้างเท้าก่อน
ต่างเลย
เฟรมมาขึ้นห้อง
เฟียไม่กินไหมนี่ไอ้ส้มกระทะ
เธอเป็น
เฟรม
จังได
กินนี่เสร็จแล้วขึ้นห้องเลยไม่ต้องตามขึ้นไปแล้วคุย
เฮ้ย
แล้วนี่คนจังหวัดไหนเนี่ย
เยอะ
คนกรุงเทพครับ
ไม่ต้องเล่นดนตรีแล้ว
อ๋อ ฝึกมาฮะ
เฮ้ยเฟรมถ้วยเปล่าวะ
กิจแต่งเพลงอะไร เดี๋ยวค่อยแต่งผู้ใหญ่บอก
ถ้วยเฟรมถ้วยนี้
ต้องรีบ
ใจยังไงจะฝากไปโฟกัสนั่นหลายมาพี่ก่อน โฟกัสบ่ถึงเรียงถือล่าเลยแสบหวดจักบาท
อ้าว อุ้ยไรอ่ะ
ศาสตร์ได้นี่ศาสตร์ได้นี่
เออ ฟาดสารเดือนสารเดือน ยาเดี๋ยวยาเดี๋ยว
ศาสตร์ลงคอ
นอนใส่มือนี่นอนฟังไหน
นอนใต้เตียง
ซึ่ง
เพลงลูกทุ่งไหม ขาดคนหุงข้าวไหมโอ้เกือบตาย
จริงเหรอ
แป๊ะแป๊ะห้องบ่ได้ไหม
โอ้ลูกทุ่งเกือบตายพี่
อ๋อมันไปนั่นบ่
เอื้อนเอื้อนบ่ได้ไหม
มองดูเดือน
เพื่อน
เอื้อน
มันเตือนให้ใจคิดถึง
คำว่าข้าวเอื้อนไม่ได้ บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว
ข้าว
บ้านพี่ขาดคนหุงบ้านพี่ขาดคนหุง
ยากไม่ได้
สระอ้าวเนี่ยแหละ
ข้าว ข้าวอะไรอย่างเงี้ย
หมอกจางจางและ
อยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง
ควัน
แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะ
ลา
เกือบเพี้ยนแล้วเพี้ยนสูงเหมือนกัน
กันจนบางทีไม่อาจรู้
มีก็มีเพี้ยนบ้างแหละ
อยากจะถาม
ดูเอฟมันไหมพี่
ฮะ
ดูเอฟมันไหม
มันลุ้นตัวก่อน
ฮะ
<laughs> ลุ้นว่าใครจะได้ออก เฮ้ยอย่าใครได้ออกแล้วอย่าใครได้ออกเลยลุ้นลุ้นไอ้ไม่ไม่ไม่
เห็นต่อไปเย็บบางเพลงปะ
เห็น สิหลอกถามไง <laughs> อย่านะ
ไม่ได้หลอก
เขาก็ถาม ถามเรื่องเจอเนี่ย
ถามเรื่องที่มัน
ไม่ไม่ถามหรอกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ถามเรื่องภายนอก
ไทยไปจีบสาวที่ไหนมาบ้าง
ว่าบุอึด
ว่าเหลือบ่อึด
ว่าอึดว่าอ๋อคือรอเหรอ
คือจังรอเลยแต่เลยบุอึด
มาอึดดิ
ใครได้ดูตอนพวกเราอยู่ในบ้านบ้างมะ
ฮะ
ได้ดูตอนพวกเราอยู่ในบ้านไม่ได้ดู
ไม่
รู้